3 วิธีที่จะทำให้คุณเก่งขึ้นใน Blox Fruits 3. มีอาจารย์ที่ดี การมีคนสอนเนี่ยมันก็จะทำให้เราเรียนรู้ได้ไวขึ้นรู้ว่าต้องทำอะไรไปหาอะไร การมีเพื่อนเล่นนี่แหละ เป็นของดีที่สุดแล้วที่ทำให้เราเนี่ยเก่งไวขึ้นนั่นเอง 2. ค้นหาข้อมูล การที่เราค้นหาว่าผลนี้หายังไง หรือว่าต้องทำยังไงถึงจะได้ไอเทมนั้นๆเนี่ย จะทำให้เราเก่งขึ้นมากๆหลายเท่าตัว และใครที่เป็น introvert ไม่มีเพื่อนก็สามารถใช้วิธีนี้ได้อย่างง่ายเลยแล้วนะ ใครสนมังกรกดไลค์กดติดตามด้วยนะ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  ใครยังไม่มีมังกรบังยูมีนะ และวิธีที่หนึ่งที่จะทำให้เก่งขึ้นนั้นก็คือ นิ้วต้องรัวนั่นเอง เอาจริง ๆ แล้วนะ เกมนี้ถึงผลปีศาจจะเก่งแค่ไหน แต่ถ้าเราเล่นไม่เป็นเลยเนี่ยเราก็จะโดนตบได้นั่นเอง เราก็ต้องซ้ายซ้ายขวาขวา A B A B ให้ทันให้ทันเลยนะ ซึ่งทั้งหมดนี้ก็สามารถฝึกได้โดยเก็บชั่วโมงบินไปเรื่อยๆ คือการเล่นไปเรื่อยๆ นั่นแหละ แล้วเพื่อนๆน่ะมีวิธีที่ทำให้เก่งขึ้นไหม ก็อย่าลืมมาคอมเมนต์กันด้วยนะ และนี่คือ